แค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ ไอ้เจ้านี่นี่ เอามึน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  เอ้ย เอาละครับก็ขอกราบเกณฑ์เรียนสวัสดีคุณผู้ชมกันอีกครั้งด้วยนะครับผมอะก็ตอนนี้คุณอยู่ใน Grean Channel ครับผมในเกรียนนะครับผมอะตอนนี้ครับคุณอยู่ในช่วงเกรียนเกมอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับตอนนี้ครับผมอะผมเพิ่งได้เกมใหม่มานะผมอะก็คือ For Honor นั่นเองนะครับแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เกมใหม่หรอกนะครับแต่ว่าพอดีว่าผม ไปหาเจอใน พวกแบบว่าออนไลน์ครับแล้วก็ราคามันค่อนข้างถูกครับผมก็เลยอยากหยิบมาเล่นนะฮะบวกกับว่าเกมนี้ผมอยากเล่นเองอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะฮะ เป็นผมว่าคอนเซปต์ผมชอบคอนเซปต์เกมฮะมันแกนต่อสู้ของแบบนักรบนะฮะผมชอบมากเลยฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็คือมี chapter 1ก็เป็นของ Knight ก็อัศวินนะครับแล้วก็ chapter 2 Viking แล้วก็ chapter 3เป็นซามูไรนะครับ ก็ตอนนี้คงต้องเล่นไปตามลำดับเนาะก็คงเป็น Knight ก่อนโอเคครับ ในบทแรกครับผมฮะชื่อ Warlord and Coward นะครับ Warlord นี่ผมรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นขุนพลเนาะส่วน Coward นี่แปลว่าไอ้ขี้ขลาดนะครับผมฮะKnight Story Mode ครับเรื่องราวของอัศวินนะครับผมฮะที่ Ashfall นะครับผมฮะ West Hill Castle 12 ปีก่อนนั่นเองนะครับ โอเคตรงนี้โอเคไม่มีอะไรเนาะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มีระดับนะ easy
I am Apollyon,
มีเนื้อเรื่องให้ฟัง นะ
Warlord of the Blackstone Legion.
ฉัน คืออโพลิออนผู้นำทัพ ของ Blackstone
In that year, I sent one of my commanders,
ในปีฉันส่งหัวหน้าไป Holden Cross
Holden Cross, to punish a betrayer.
เพื่อจัดการผู้ทรยศ
There was a warden there, in the way.
เขามี Warden อยู่ด้วยใน
There are many wardens.
เวลาเดียวกันก็มี Warden
This one will prove unique.
อีกหลาย คน ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัว โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับก็มีระดับ easy normal แล้วก็ มันก็จะบอกนะผมว่า easy นี่ก็คือ if you just want the story นะครับผมฮะ แล้วก็Normal นี่คือ balance combat experience นะครับผมก็คือการต่อสู้ที่สมดุลประสบการณ์ต่อสู้ที่สมดุลแล้วก็ hard นี่คือ challenge for art battle veteran นะครับผมอันนี้คือความท้าทายนะฮะแล้วก็ realistic ก็คือไม่มีการต่อสู้โดยระบบ UI นะคุณจะfewer checkpoint instant challenge ก็คือจะยากมากๆนะครับผมฮะ ก็นะครับผมฮะคำบัญญัติของนักเกมเมอร์ทุกคนนะฮะระดับแบบนี้ครับ normal <laughs> ต้อง normal เท่านั้นนะไม่งั้นเล่นไม่ได้ ไปเริ่มกันเลย
The Wardens.
Warden
Members of an ancient order,
สมาชิก ผู้รับ
fallen
โบราณ
into dust,
ผู้ล่วงโรยไปตามฝุ่น
sworn to defend the weak.
ดาบผู้ปกป้องผู้อ่อนแอ
Of the Longsword.
ผู้สำเร็จวิชาดาบยาว
Their origins lost to history.
เรื่องราวของพวกเขาสูญหายไปตาม
Still they fight for what is right.
ประวัติศาสตร์ แต่พวกเขานั้นก็ยังสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง
But only a few may join their order.
และมีจำนวนเพียงที่ได้เข้ารับคำสั่งนี้ ก็คือเหมือนเป็นเกียรตินะฮะเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วม โอเคครับ ตรงนี้ก็คือจะมีให้เลือกเป็นเหมือน อวตารนะฮะอวตารของฮีโร่เรานะก็คือ สองอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นลายเนาะเป็นลายเหมือนกัน2อัน แต่ว่าที่จะต่างก็คือเพศนะฮะอันเนี้ยคือตัวเพศชายเนาะแล้วก็คือลายเหมือนกันฮะแต่ว่าเนี่ยผู้หญิงก็จะมีผมถักเปียตัวบางหน่อย แล้วก็มี รูปร่างบางนะฮะที่เหลือก็เป็นเหมือนกันนะครับผมเป็นไล่ไปเงี้ยก็ผู้หญิงอะไรเงี้ย ถ้าจะให้ผมพูดนะ ผมว่าผมชอบแบบคลาสสิกที่สุดนะด้วยความที่มันเป็นลายคลาสสิกเนาะเนี่ยเป็นตัวผู้หญิง ความจริงอะถ้าคุณสังเกตตัววอร์เดนอะในทุกๆอย่างอะ ในทุกๆอันอะมันจะเป็นผู้หญิงหมดเลยเว้ยในตัววิดีโอ trailer เปิดก็ใช่นะฮะ ก็เอาเป็นว่าผมจะเล่นตัวนี้แล้วกันนะฮะแต่ว่าผมเป็น <laughs> อันนี้ไม่ใช่อันนี้ถือว่าเป็นคติส่วนตัวผมนะผมจะไม่ค่อยเล่นตัวละครผู้หญิงอะผมไม่ได้ว่าผม เหยียดเพศอะไรนะแต่ผมชอบเล่นตัวละครผู้ชายมากกว่าตัวละครผู้หญิงอะผมรู้สึกว่ามันแบบว่ามันเท่อะใช่ป่ะผมเน้นเท่อะไปเดี๋ยวเราจะเล่นตัวละครวอร์เดนกันเลยนะครับผมอะ ในเรื่องของวอร์เดนที่เอ้ยไม่ใช่ในเรื่องนี่เขาเรียกว่าไงนะไอ้คำกล่าวอะ The Warden วอร์เดนได้เดินทางไปที่แอชโฟ แล้วก็นำดาบของเขาสู่สิ่งที่คู่ควร แล้วก็สรรหาความท้าทายนะครับผมอะไปเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมอะกับตำนานวอร์เดน Ready ไหม Ready Warlord and Coward ถ้าแสงมันดูสว่างไปขออภัยนะผมอันนี้คือผมไม่รู้ว่าในจอคอมอ่ะมันจะสว่างขนาดไหนแต่ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันสว่างพอดีที่ผมสามารถ อ่านซับแล้วก็เห็นภาพชัดเจนนะครับผมฮะก็มีบ้างครับที่บางเกมแม่งปัดแสงแล้วพอแม่งไปเจอแสงย้อนอีกทีแม่งสว่างแบบตาแทบบอดเลยก็มีนะครับ
That day I learned that I was serving the wrong warlord.
วันนั้นฉันได้เรียนรู้ว่าฉันได้รับใช้ อะไรวะหัวหน้าผิดคนก็คือนาย
Hervis Daubeny.
เฮอร์วิสโดโมนี่ โดนจู่โจมอยู่เลย ปกป้องกำแพ ง
The day that I met the Blackstone Legion
แล้ววันนั้นฉันก็ได้รู้จักแบล็กสโตน
and Holden Cross.
และโฮเดนครอสออกมา
Daubeny!
ดอวนี่
It doesn't have to be like this!
มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้นะ บุกกำแพงเมืองครับปีนขึ้นไปเลย ตัดเข้าขั้วหัวใจเลยทีเดียว
Keep them off the walls!
เอาพวกมันออกจากกำแพง ได้ครับนาย
My lord. Ah,
นายครับ
break it down!
พังมาลงมา
Break it down!
พังมาลงมา มาแล้วครับฮะเครื่องเข็นประตูคือผมงงมากสัดส่วนร่างกายอะว่าไอ้พวกตัวแบบตัวลูกกระจอกมันก็ตัวเล็กชิบหายพวกหัวหน้าก็ตัวใหญ่ชิบหายพวกมึงฝึกกันยังไงวะ ตัวเอกเรามาแล้วฮะอวตารที่เราเลือก อุ้ย
But I am a warden.
แต่ฉันคือ Warden
I had a job to do.
ข้ามีงานต้องทำ
I need to get moving.
ข้าต้องไปโอ้โหต้องนี่ฮะมาสำรวจศัตรูก่อนเลย โอ้ my god พระเจ้าจอร์จมันอะไรกัน
The Blackstones were coming up the east wall.
นี่ พวกแบล็กสโตนจะมาทางกำแพงตะวันตก สำรวจก่อนฮะโอ้โห กราฟิกนี่คืองามหยดย้อยมากครับงามชดช้อย ผมว่าสวยนะเนี่ยคือไอ้เรื่องแสงนี่ตัดก่อนเลยเรื่องภาพอะผมว่าภาพอะของจริงอะไรวะเนี่ยแอสฟิล
Ashfell. I was born here,
ข้าเกิดที่นี่
out in the scrublands.
แถวสครับแลนด์
20 years ago, the Iron Legion had been on the verge of losing it to the Vikings entirely.
20 ปีก่อน Iron Legion ได้มากำราบไวกิ้ง
Now,
ตอนนี้
my Blackstone Legion had taken it back.
Blackstone Legion จะมายึดที่นี่คืนอ๋อโอเคเข้าใจแล้วไป เต๊ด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  การพวกมันกลับไป incoming โอ้โหระเบิด ไม่เชิงระเบิดนะลูกหินยิงเข้ามาใส่ โอเค มา โอเคครับสอนนะฮะความจริงก่อนเข้ามาเล่นระบบเนื้อเรื่องนี้มันก็สอนแล้วนะมันยังจะสอนอยู่อีกเว้ยไม่เป็นไรครับก็รับได้อยู่ไป ถือว่ามาเรียนรู้ใหม่เป็นการล็อกเป้านะครับ ล็อกเป้าก็แล้วก็โอเคเข้าใจอยู่ เข้าใจแล้วก็คือสอนเราล็อกเป้านะฮะแล้วก็ต่อไปสอนการกาดโอเค <laughs> ล่วงไปแล้วพี่ ก็คือซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะเนี่ยครับการได้3ทิศทางนะฮะเกมนี้ ต่อไปก็คือการบล็อกนั่นเองก็คือการป้องกันการโจมตีศัตรูบล็อกมาจะตียังไง วิธีการป้องกันง่ายๆครับคุณเห็นตัวอักษรสีแดงปุ๊บคุณก็แค่ลากไอการป้องกันกาดของคุณไปตามทางที่มันเลือกไว้ เรียบร้อยครับต่อไปครับป้องกันการโจมตี3แบบเมื่อกี้มันบอกแล้วอุ้ย <laughs> หมดแต่พูดเมื่อกี้มันบอกเราก็จริงนะแต่รอบนี้เราต้องมาป้องกันเองละ แต่ศัตรูค่อนข้างขยับช้าอยู่นะผมว่าหรือผมควรปรับระดับที่สูงกว่านี้วะ ลองดูก่อนนะถ้าผมเล่นแล้วรู้สึกมันไม่ใช่ผมก็จะปรับนะฮะ โอเคครับบอกให้เราโจมตีนะ light attack ก็คือโจมตีเบานั่นเองก็คือกดR1 แล้วก็ แล้วก็ต่อไปก็โจมตีหนัก ฟาดหนัก2ทีฟาดหนัก2ที เอ้าหมดแต่เล่น มันบอกให้ฆ่าเจ้าหมอนี่นะฮะโอเคมา ฝึกมาบ้างนิดนึงแล้วฮะ ฝึกมานิดนึงแล้วฝึกมานิดนึงแล้ว
So much of warfare is about walls,
ในแต่สงครามที่เกี่ยวกับกำแพงเกต
gates, hills, doors.
ประตู
Every day, battles are won and lost on the choice of battlefield alone.
ฟ้าผา ทุกๆวันการต่อสู้ทั้ง ชนะและแพ้ถูกตัดสินบนสนามรบเพียงสนามเดียว ประมาณความหมายว่าเหมือนแบบว่าก็คือทุกการต่อสู้เลยฮะมันก็จะจบภายในศึกเดียวไม่ค่อยเป็นยืดเยื้อเท่าไหร่
Reinforcements were coming.
อ้าว
I needed to hold that wall.
กองกำลังมันกำลังเสริมพวกมันมาข้าต้องยึดกำแพงนี้ไว้ให้ได้เอ้าไปฟันที่ทางเดียวกับมันอีก นี่ครับ ฝึกมาอันนี้ก่อนมาเล่นผมแอบไปฝึกตัวละครตัวนี้มาแล้วนะฮะเพื่อเล่นให้ดูไหลลื่นจะได้แบบดูไม่กาวๆมากแต่ความจริงก็อยาก first play อยู่นะมันอยากรู้ว่าเกมนี้จะโหดร้ายได้ขนาดไหน ไอ้พวกนี้เป็นตัวระดับกลางนะฮะคือมีเลือดเยอะครับแต่ว่าไม่ค่อยถึกทนเท่ากับพวกตัวระดับที่เป็นฮีโร่หลักที่เรามักจะเล่นอ้าวเจอ2ตัวเลยเว้ย เอา มามี่อะมามี่เอ้ยมามี่อะเอา เอาซิเอาซิอาจารย์นั่นเน่อันจันเน่ เรามันรู้ดีโอ้เรามันรู้ดีเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันรู้ดีจังวะ Break guard เมื่อกี้มีท่า break guard นะฮะเป็นท่าที่เอาไว้ใช้ เขาเรียกว่าไงนะเป็นท่าที่เอาไว้แบบว่าพอศัตรูมันการแล้วเราไม่สามารถทำลายการ์ดมาได้แล้วก็แบบใช้ท่านี้ทลายเข้าไปเลยนะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็คือ pick up นะครับผมเหมือน item นั่นแหละฮะก็วิธีจะใช้ก็คือกดขึ้นนะครับผมฮะแล้วก็ถ้าจะปรับแต่งนี้ก็กด option แล้วก็ปรับแต่งได้นะฮะโอเคครับก็อันนี้เหมือนจะ regen เลือดนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่ต้องใช้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้เสียเลือดกันนะ ป้องกันแนวหน้าไปแล้วโอ้นั่นโอ้นั่นมันอะไรเนี่ยนั่นมันส้นตีน จู่โจมพวกทหารตัวเล็กนะผมอะ พวกนี้เป็นเหมือนพวกตัวแบบเล็กๆนะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปกดล็อกเป้านะฮะเราแค่ตีมันปกติก็พอโอเค เย้ กวาด พวกตัวเล็กตีเราไม่ไอ้พวกนี้เหมือนมินเนี่ยนนะครับที่แบบไอ้เหี้ยตีเราแทบตายยังไงมันก็ตีไม่เข้า <laughs> แต่ผมชอบท่าไอแอนิเมชันอันนี้มากเลยอ่ะมันดูแบบเนี่ยมันดูต่อเนื่องอันเนี้ยหนึ่งฟาดสองแล้วก็แทงแทงแล้วก็ฟาดทิ้ง แล้วก็ฟาดเนี่ยฟาดทิ้งมันเป็นจังหวะของมันนะฮะผมว่าผมชอบดี อ๋อไอมือธนูฝั่งมันขึ้นมายึดกำแพงเราแล้วฮะ Archer ก็คือพวกมือธนู อุ๊ยเมื่อกี้ เกือบโดนยิงแล้วไงล่ะ อันนี้คือเรายังไม่ได้อันนี้โอเคเราเก็บมาแล้วนะฮะไปขึ้นกำแพง ปึ๊บ เจอฮีโร่ฝั่งศัตรูแล้วเว้ยอุ้ยเนี่ยฮะไอพวกตัวแบบนี้คือจะอันนี้คือเป็น Warden เหมือนเรานะฮะแต่ว่ามันก็จะถึกหน่อยแล้วก็จะเก่งนิดๆแต่มันไม่เก่งเกินเราหรอกเว้ยมันไม่เก่งเกินเราหรอกเว้ยมันไม่เก่งเกินเราหรอกเว้ยเอาไงอะเอาไงอะเอาเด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 อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ นี่ครับ execution execution ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือexecution นะฮะมันจะมีกระบวนท่าที่เอาไว้สังหารฮีโร่นะฮะผมชอบมากเลยฮะอันนี้ เอาไงอะครับคิดว่าเก๋าเหรออ้าวมันเก๋าจริงว่ะ เฮ้ยพวกตัวเล็กตัวน้อยก็1 2 3แล้วก็4นี่มันมีแอนิเมชันนะผมโคตรชอบเลยอะแอนิเมชันแบบพวกตัวเล็กตัวน้อยเงี้ยผมว่าเขาใส่ใจทำดีนะฮะอันนี้อะไรวะเนี่ย
The fall of the last sanctuary in Ashfeld.
การล่วงหล่นของ แอสฟิล
1,000 years have passed since then.
1 ปีที่ผ่านมาพวกเขา
Our ancestors held out for 6 years against 100,000 desperate, starving warriors.
บรรพบุรุษ ผ่านมา อะไรวะผมก็อันนี้ ดูโบราณเป็นนิดนึงนะฮะ
Or so the story goes.
ก็เหมือนว่าเรื่องราวมันค่อยๆเลือนหายไปนะฮะจากเรื่องราวทั้งหมด ก็คือเหมือนว่าเขาจะสื่อว่ามันเหมือนว่ามันเรื่องราวของบรรพบุรุษอะมันจะเสื่อมถอยหายไปทีละนิดทีละนิดอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ผมเนาะที่ผมรู้มาเกี่ยวกับเกมคือมันมีอะไรให้กดผมก็กดเลยฮะ <laughs> เอาจริงก็ไม่ใช่อะไรหรอกผมก็เคยดูคนอื่นเขาเล่นกันมานะผมก็จำเขามานะแต่ว่าเอาถามตรงๆส่วนตัวคือถามว่าแบบมันได้อารมณ์ไหมได้อารมณ์แน่นอนนะเกมแบบ ก็อย่างสุภาษิตไทยที่ว่า10ปากว่าไม่เท่าปะ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น2ตาเห็นไม่เท่ากับ2ลงมือทำนะครับ เฮ้ย โอ้สิงโต
The Iron Legion is made up of many smaller legions.
Iron Legion ได้สร้าง
The lion was the symbol of the Regal Legion.
กลุ่มเล็กๆ ขึ้นมากมาย สิงโตเป็นสัญลักษณ์ของ
They were strong once.
Regal Legion
Now they have fallen
ที่สื่อถึงความแข็งแกร่งและตอนนี้พวกเขากำลังจะล่วงหล่นให้กับ
to Blackstone.
Blackstone โอ้โห คำแบบว่ามีอุมาอุไมชัดเจนเลยนะผมอะไปลุยกันต่อ กด L3 เพื่อสปรินต์ โอ้เมื่อกี้ตัดหัวขาดเลย อ๋อแต่หัวหน้าเราทำได้อยู่แล้วเนาะเป็นหัวหน้าเมื่อกี้เหมือนหัวหน้าเราฟันนะ ผมว่าอย่างน้อยคนที่จะเป็นระดับ Warlord ได้มันต้องเก่งระดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าที่เหลือเรื่องของความใจในการต่อสู้นี่อีกเรื่องหนึ่งแหละ โอ้ โอ้โห เอาไงล่ะเอาไงล่ะ เอาอีก แต่ผมคิดว่าเราทำไมต้องเราต้องโฟกัสเจ้าพวกตัวแบบนี้นะเพราะว่าเวลาเราตีมันปกติเราไม่รู้มันการทางไหนเนาะเราก็ต้องต่างเจ้าพวกตัวเล็กอะที่มันไม่มีทางการเราได้แล้วเพราะมันเป็นตัวฟาร์มให้เรานะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆจู่โจมอ้าว <laughs> มัวแต่ฟันเลย stamina ครับผมก็ง่ายๆครับเกมการต่อสู้ฮะไม่มีการ <laughs> พลาดจนได้ ฟันอย่างช้าเลยครับโอ้โหเหนื่อย ถอยไป ถอยไป บอกให้ถอยไปไงแล้ว แล้วที่ผมสังเกตอะจากการไอเนี้ยผมอยากรู้ว่ามุมเนี้ยมันคมมันน่าจะคมใช่ไหมเพราะว่าไอ execution ของเราอะมันคือการเอาเจ้าเนี่ยสับลงคอหอยนะฮะผมอยากรู้เหมือนกันว่ายุคอดีตเนี่ยเขาใช้
That catapult's still ready to fire.
ท่านี้จริงไหม ไอเครื่องยิงหินนี่พร้อมยิงแล้ว จะจัดการยังไงดีวะเนี่ย มันล้อไปหมดเลย อ๋อใช้ให้เป็นประโยชน์ครับนี่ครับคนฉลาดคนฉลาด บุกเข้าไปเลย พัง
Through the breach!
อะไรวะตามแนวเข้าไป
Get their leader, Dobney!
อะไรอันนี้น่าจะสอนเราอีกเรื่องหนึ่งป่ะ drop attack นะฮะก็คือกด R1 หรือ R2 ลงไปเลย
That battering ram would end this fight.
ก็คืออยู่ให้คุมมุมแล้วก็เข้าไปเสียบ
Defend me!
ไม่ปกป้องข้าทีโอ้ไอ้เจ้าบ้านี่ เจ้าพวกตัวเล็กตัวน้อยนะฮะก็ไม่ต้องอะไรกับมันมากก็แค่กด R1 ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไอ้นี่ไม่ใช่ลูกน้อง นี่ไม่ใช่ลูกน้องนี่ไม่ใช่ลูกน้องเดี๋ยว อยากกันเก่งได้ไหมเนี่ย เนี่ยก็ สับคอหอยสับคอหอย นี่เขาเรียกว่าท่ากวาด นี่ท่ากวาดท่ากวาดท่ากวาดไงท่ากวาดไง อะไรหัวหน้าฟันผมทำไมเอาหัวหน้าฟันผมหัวหน้าฟันผม
Them down as you can!
อะไรมัน มันมาเรื่อยๆเลยวะ โอ๊ย ไอ้หัวหน้ามึงฟันกู อุ้ย พังเข้ามาแล้วไอ้ผมสงสัยมากว่าไอ้การยิงลูกธนูใส่ประตูนี่มันช่วยไหมเนี่ยเอาหมายถึงลูกธนูนะไม่ได้หมายถึงไอ้หัวแพ้นี่ มันเข้ามาแล้ว ฮัชชา
Stop!
หยุดซะ
Domini!
ดอลนี่ ดอลนี่
Domini! Show yourself!
ปรากฏตัวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวข้าออกแล้วมาเอง <laughs> มาเหมือนเท่นะ
These warriors don't have to die.
นักรบพวกนี้มันจะไม่ต้องตาย
Trial by combat. Right now.
จบด้วยการต่อสู้เดี๋ยวนี้เลย ฮะ
Fight you?
สู้กับแกเนี่ยนะ
That's not a trial.
นั่นไม่ใช่การประลอง แล้ว
That's an execution.
นั่นมันการประหาร
Then fight my second.
งั้นสู้กับรองหัวหน้าข้าไหม
You will be my second.
แกจะเป็นมือขวาของข้าอ้าว <laughs> โยนหน้าที่ไม้ตูอีกแล้ว
All right then.
เอางั้นก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าพูดในใจหรือเปล่านะ
If I refused, there would be a slaughter.
ถ้าฉันปฏิเสธ พวกมันจะสังหารเราทั้งมวล เอาละฮะ วอร์เดน2คน เหมือนกันจะกะแกะ การต่อสู้จะเริ่มขึ้นก็ต่อเมื่อคุณกด L2 พร้อมนะครับ ไป อุ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย เอาเรื่องนะเนี่ย เอ้ยจับเอ้ย ป้องกันก่อนครับ ดูเชิงมันก่อน ดูเชิงมันก่อน เอ้ย โอ้โห เอ้ย อุ้ย ผมการทำได้ไงวะ นี่เขาเรียกว่าหยุดการเคาน์เตอร์ไง
He was a warden too.
เอาไงอะเราเร็วกว่า เราเร็วกว่า เร็วกว่า เป็นไงล่ะครับเฮ้ย อุ้ยยา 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 พี่ดุจังครับ ดุจังเลยอะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟันว่าวครับพี่
I needed to win.
เฮ้
Not for Daubeny.
ย อุ้ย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 อันนั้นเน่อันนั้นเน่คิดว่าเก่าอะครับ เออคิดว่าเก่าอะครับ คิดว่าเก่าเหรอฮะ เก่าเหรอ โอ๊ย อ่ะคือไม่น่าจะเข้าไปถ้ามันไม่น่าเข้าไปเบรกการเลย ใจร้อนเกินไปเอ้ยใจร้อนเกินไปนิดนึง ก็แค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ ไอ้เจ้านี่นี่ เอามึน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 เอ้ย โอ๊ย <laughs> ทำไมมันได้ ทำไมมันได้ เราไม่ได้วะ ขอสังหารเป็นการจบเกม บั่นคอ บั่นคอ
We were still at their mercy.
พวกเขายังมีความเมตตากับเราอยู่
It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary.
มันจะไม่เป็นการที่ ไอรอนทหารจากไอรอนเนี่ยจะชนะทหารจากแบล็กสโตนใช่ไหม คือเขาสื่อเหมือนประมาณว่าไอ้เหี้ยทหารจากไอรอนน่ะที่ไม่ทหารจากไอรอนน่ะแม่งไม่เก่งพอจะล้มแบล็กสโตนหรอกครับ เพราะฉะนั้นไอ้หมอเนี่ยไม่ควรอยู่กับไอรอนคือเรานั่นแหละ
Kneel.
คุกเข่าซะ พิธีสัตยาบันนะวิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะ
For valor in battle, your honor and service, I, Holden Cross, raise you.
ด้วยเกียรติแห่งการต่อสู้ และเกียรติในการรับใช้ ข้าโอเดนครอสแต่งตั้งเจ้าลุกขึ้นซะ
Stand, Knight of the Blackstone Legion.
อัศวินแห่ง Blackstone Legion เหมือนเราได้ใจเขาอะฮะจากการที่เราแบบว่าสู้เพื่อชนหมู่มากไม่ใช่เพื่อตัวเองเหมือนดอโบนี่ ได้ดาบเลยฮะดาบแบบว่าดาบสำหรับยศนี้เท่านั้นน่ะ ส่วนมึง
We're finished here.
เราหมดธุระกับที่นี่แล้ว อ่ะมึงเอาขวานกูมา มันถือไหวได้ไงไว้ลูกน้องเนี่ย
Come on.
มาได้แล้ว
That
และ นั่นแหละ
was how I joined the Blackstone Legion.
คือวิธีการที่ข้า ได้เข้า Blackstone Legion เปิดมาตาแรกก็ถือว่าผมฟินนะผมฟินมากๆเลยฮะกับการที่ผมได้เล่นเกมใน ได้เล่นเกมในเกมที่ผมฝันว่าอยากจะได้เล่นนะฮะถึงแม้ว่าเกมนี้มันจะนานแล้วแล้วก็มีคนเล่นจบไปหลายคนแล้วแต่ผมก็ ยังอยากจะเล่นอยู่นะครับเพราะว่าผมชอบมันมาก ครับผมอะ โอเคครับก็รอดาวน์โหลดสักหน่อยนะฮะ
That warden proved more than worthy.
โวเดนได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า คุณค่ามีคุณค่า
But there was still much work to be done.
พอ แต่ยังมีงานอีกมากที่ต้องทำ
The Vikings were about to destroy the last Iron Legion sanctuary in Ashford.
ไวกิ้ง ได้ โจมตีได้ ทำลายอาหารรองแห่งสุดท้ายในแอชฟิลด์
My Blackstone Legion would save them.
แบ็กสโตนของข้าจึงเป็นต้องช่วยพวกเขา Story Level นะครับผมฮะคุณสามารถเอาประสบการณ์จากเนื้อเรื่องไปเพิ่มใน level Story ของคุณ เมื่อคุณ level up นะครับคุณสามารถปลดล็อกและอัปเกรดความสามารถคุณได้เพื่อเล่นในภารกิจ คุณสามารถใช้จ่ายแต้มนะครับผมในโหมดที่ยากได้ แล้วก็คุณสามารถเห็นกระบวนการทั้งหมดนี้ได้ครับโดยการกด touchpad นะฮะโอเคมันก็สอนเรา ก็ เดี๋ยวเราลองดูก่อนเนาะ ก็คืออันนี้เนาะที่มันจะสอนเราใช่ปะที่อันนี้ที่ปลดล็อกจากด่านเมื่อกี้ก็คือจะมี Second Wind นะครับผมก็คือจะเป็นการรีเลือดนะครับผมแล้วก็ Precision Strike นะครับผมก็การโจมตีของคุณเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี5 5เพิ่มขึ้น 5% แล้วก็ Fast Recovery ครับผมก็คือจะเป็นการ เพิ่ม stamina ของคุณระหว่างการต่อสู้เพื่อการพักผ่อน อันนี้ก็จะดีในการต่อสู้แบบใครเป็นสายบู๊หน่อย แล้วก็ Bloodlust นะครับผม การฆ่าฮีโร่เนี่ยจะ กรันนี่ผมไม่มั่นใจฮะแต่เหมือนมันน่าจะเป็น skill ดูดเลือดปะโอเคไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมอยากรู้แค่ว่ามันสามารถที่จะ ได้หรือเปล่า เพราะว่าผมก็ ถ้ามันน่าจะปรับแต่งได้เนอะมันน่าจะปรับแต่งของอย่างที่เขาว่ากันได้แหละครับ อันนี้ที่คุณเห็นก็เป็น ปัจจุบันนี้ For Honor ผมมองว่ามาไกลอยู่นะ มาไกลอยู่มากถ้าเทียบจากที่เขาเคยทำไว้เพียงแค่ 3 ตัวอย่างแรก อันนี้ปา Story Feed อันนี้มันไม่ได้ใส่นี่เนาะมัน perk สำหรับฮีโร่ all perk ใช่ไหมผมอยากรู้ว่ามันใส่ perk ได้ไหมผมก็อยากลองอยู่นะ แต่ว่า ถือว่าวันนี้มาเป็นการเปิด test เกมนี้ part แรกแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับผมถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Grean Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอพักไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part หน้ากับ For Honor ครับผม เกมที่ให้นักรบสู้เพื่อเกียรติยศอย่างแท้จริงนะครับผมโอเคครับ ก็ไว้มาเจอกัน part หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย